ข่าวด่วนข่าวด่วน Sahapanich เขาจัดงาน Panasonic 11 Day Sale สองพันยี่สิบ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพียง สิบเอ็ด วันเท่านั้น ภายในงานลูกค้าทุกท่านจะได้พบกับสินค้าของ Panasonic ราคาพิเศษแบบสบายกระเป๋า พร้อมทั้งรับโชคถึง เจ็ด ต่อด้วยกัน ต่อที่ หนึ่ง ซื้อสินค้า Panasonic ในราคาพิเศษ ต่อที่ สอง ดาวเริ่มต้นเพียง เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ต่อที่ สาม ซื้อ หนึ่ง แถมถึง สาม ต่อที่ สี่ เมื่อซื้อสินค้า Panasonic ครบ ห้าพัน บาทขึ้นไป รับสิทธิ์แลกซื้อสินค้าชิ้นต่อไป ลดสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อที่ ห้า ซื้อสินค้า Panasonic ครบ สามหมื่น บาทขึ้นไป รับทันทีกระเป๋าเดินทางขนาด ยี่สิบสี่ นิ้ว มูลค่า สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ต่อที่ หก ลุ้นรับรางวัลใหญ่จาก Panasonic มูลค่ารวม สี่แสน บาท และต่อสุดท้ายต่อที่ เจ็ด ซื้อสินค้า Panasonic รับคะแนนคลับ Panasonic คูณ สอง แลกสินค้า Panasonic ฟรี ลูกค้าสามารถร่วมช็อปผ่านทางออนไลน์ Facebook Live และแอป Sahapanich ได้เลย เพราะทาง Sahapanich มีบริการจัดส่งฟรี พร้อมทำสัญญานอกสถานที่ ย้ำอีกครั้งกับงาน Sahapanich Panasonic 11 Day Sale สองพันยี่สิบ เพียง สิบเอ็ด วันเท่านั้น ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ ที่สำนักงานใหญ่ Sahapanich สาขาโชตนา สาขาลำพูนเยื้องตลาดจตุจักร และสาขาแม่ฮ่องสอน อย่าลืมบริการเป็นหนึ่ง คุณภาพเป็นเลิศ ต้องที่ Sahapanich เท่านั้น